นะคะ
พุธกลางคืนนะคะพุธกลางคืน
อำนาจบารมีสีดำแล้วก็สีแดง
อำนาจบารมีสีดำและสีแดงสวยจัดทรงพลังมากนะคะ พุธกลางคืนนะคะ ต้องการขยายธุรกิจขยายกิจการนะคะ
ต่อไปสุขภาพของพุธกลางคืนนะคะจะเป็น
สุขภาพอันนี้เสริมสุขภาพนะคะของวันพุธกลางคืนนะคะ
ใช่ สีน้ำเงินแล้วก็สีฟ้า
สวยมาก
นะคะ ลาภลอยโชคลาภนะคะจะเป็นสีขาว silver แล้วก็สีเทานะคะ
สีขาว silver กับสีเทานะคะพุธกลางคืนนะคะ
ใช่ค่ะ
รับรอยนะอันนี้
ค่ะแล้วก็เงินทองทรัพย์สมบัตินะคะของวันพุธกลางคืนก็จะเป็นสีชมพูแล้วก็สีแดง สีโรส
สี rose นะคะก็คือชมพูเหมือนกันชมพูเข้มกับชมพูอ่อนว่าง่ายชมพูเข้มกับชมพูอ่อนอันนี้เสริมเรื่องการเงินนะคะของคนวันพุธกลางคืนนะคะ
ค่ะ ชมพูอ่อน ใช่ค่ะ
ต่อค่ะ
ต่อไปวันพฤหัส
วันพฤหัสแล้วจ้าเราเดิน